สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ผมเดินทางมาถึงเมืองหลินเฟิน มณฑลซันซีที่อยู่ชายแดนระหว่าง ซันซีและซานซีก็ค่ำแล้วนะครับ ก็เข้าพักยังโรงแรม ซึ่งวันนี้พระจันทร์สวยมากนะครับ เพราะตรงกับวันไหว้พระจันทร์ของจีนนะครับ พระจันทร์เต็มดวงงดงามมากนะครับ นี่แหละครับ เช้านี้ผมก็มีรายการที่จะไปชมน้ำตกหูโข น้ำตก ที่อยู่ในแม่น้ำเหลืองนะครับ และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีนนะครับ อยู่ในหุบเขา จินซาน เมืองหลินเฟินมณฑลซันซี นะครับก็เป็นในแม่น้ำตกที่อยู่ในแม่น้ำเหลือง หรือ แม่น้ำหวงเหอ หรือที่คนไทยเรียกว่าแม่น้ำหวงโหนะครับ และอีกชื่อหนึ่ง ก็คือแม่น้ำวิปโยคนะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของจีนนะครับ และก็เป็นน้ำตกสีเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ นี่แหละครับ น้ำตกหูโข ที่อยู่ในแม่น้ำ เหลืองหรือแม่น้ำวิปโยคนะครับเพราะว่า ในแต่ละปีแม่น้ำเหลือง ไหลเชี่ยวกรากรุนแรง และก็ท่วมบ้านเรือนของ ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับอยู่ในแถบนี้ก็ ทำให้มีคนเสียชีวิต เป็นจำนวนมากนะครับในแต่ละปีนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าแม่น้ำวิปโยคนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า จีนก็สร้างเขื่อน เก็บกักน้ำในแม่น้ำเหลืองนะครับ ก็ทำให้บรรเทาความเดือดร้อน ไปได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ได้อีกด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาที่น้ำตก หูโขนะครับ ก็น้ำตก ที่ตั้งอยู่บริเวณแกรนด์แคนยอนชินจิน ท่ามกลางเส้นทางของแม่น้ำเหลือง เนื่องจาก แม่น้ำเหลืองพัดพาเอาตะกอนดินทราย มาด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ ในหน้าน้ำหลากก็ทำให้ น้ำตก หูโขเป็นน้ำตกสีเหลือง ที่หาดูได้ยากนะครับในโลก เมื่อกระแสน้ำมาเยือนแกรนด์แคนยอนชินจิ้น ความกว้างของแม่น้ำก็ลดลงอย่างฉับพลันนะครับ จาก กว้างกว่า 400 เมตรเหลือเพียง 50 เมตรนะครับ ลักษณะก็เหมือนกาน้ำชานะครับที่กำลังไหลริน ลงจากปากกานะครับจึงได้ชื่อว่าน้ำตกหูโข นี่แหละครับ ช่วงนี้ที่เรามาดูนั้นเป็นฤดูฝนนะครับ ก็มีน้ำมากนะครับและก็ไหลเชี่ยวกรากรุนแรง ส่งเสียงดังกึกก้องอย่างน่ากลัวนะครับ ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าถ้าเราตกลงไปแล้วเนี่ย ผลจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ความเชี่ยวกรากของน้ำก็จะพัดพาเรา ลอดลงไปนะครับ ข้างล่างก็คงจะเป็น อุโมงค์น้ำนะครับที่แคบๆและลึกมากนะครับ ประกอบกับมี แท่งหินผา อยู่เป็นจำนวนมากนะครับร่างของเราก็คงจะแหลกละเอียดแน่นอนนะครับถ้าเราตกลงไปใน น้ำตก หูโขแห่งนี้นะครับ นี่แหละครับ ทุกฤดูกาลก็ จะมีความงดงามแตกต่างกันนะครับถ้าเรามาในหน้า ฤดูใบไม้ผลินะครับเราก็จะได้เห็น ความงดงามของดอกท้อนะครับ ที่ผลิบานทั่วบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาใน ฤดูหนาวนะครับเราก็จะได้เห็น น้ำตกหูโขที่กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นรูปร่างต่างๆที่ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาดูในฤดูน้ำหลากนะครับ เราก็ได้เห็น ความรุนแรงของ น้ำตกหูโข ได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่แหละครับ เสียงก็ดังกึกก้องไปไกลนะครับน้ำตกหูโข ความรุนแรงเชี่ยวกรากของน้ำนั้นน่ากลัวมากนะครับ ก็เหมือนกับ น้ำหลากบ้านเรายังไงอย่างนั้นนะครับ สีเหลืองขุ่นข้น ด้วยตะกอนของ ดินทรายนะครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้มาเยือน น้ำตกแห่งนี้นะครับ น้ำตกหูโข มณฑล ซันซี เมืองหลินเฟินนะครับ ประทับใจมากครับ น้ำตกหูโข สำหรับวันนี้ ผมจะเดินทางต่อนะครับ ไปอีกหลายที่นะครับ สวัสดีครับ